รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ Wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ สัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวยังสถานที่สำคัญ และมีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เราพามาแถวย่านคลองสาน ทราบกันดีว่าย่านคลองสานมีอะไรที่น่าสนใจหลากหลายอย่าง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัดวาอาราม และศิลปวัฒนธรรม นับเป็นอีกหนึ่งโซนในกรุงเทพที่น่าสนใจมากๆ มาย่านคลองสานในวันนี้ เราจะพาไปท่องเที่ยววัดที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าทอง ซึ่งย่านนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายวัดค่ะ และวัดแรกที่เราจะไปนั้นก็คือ วัดทองธรรมชาติวรวิหาร นอกจากชื่อที่เป็นสิริมงคลแล้ว ภายในวัดยังมีสิ่งสำคัญมากมายให้เราได้ไปชมและศึกษากันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมสิ่งสำคัญต่างๆนั้น ในวันนี้รายการได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัดชลณัฐกิตติวิสุทธิเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทองธรรมชาติวรวิหาร ได้มาเมตตาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
พบกันเช่นเคยนะคะในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะและในวันนี้เราก็ออกเดินทางกันอีกครั้งค่ะเรามากันที่วัดทองธรรมชาติวรวิหารนั่นเองวัดแห่งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นวัดโบราณไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยใดและใครเป็นผู้สร้างนะคะแต่สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะและที่สำคัญคือวัดแห่งนี้มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่นับว่าเป็นเพชรน้ำเอกเลยอะค่ะและภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถแห่งนี้จะสวยงามอย่างไร และวัดจะมีประวัติความเป็นมายังไงเดี๋ยวตอนนี้เราไปกราบเรียนถามพระอาจารย์กันค่ะ
เจริญพร ขณะนี้เราก็อยู่ในพระอุโบสถวัดทองธรรมชาติวรวิหารแห่งนี้ วัดทองธรรมชาติแห่งนี้สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง ซึ่งเป็นวัดราษฎรมาก่อน ต่อมากรมนรินทรเทวี หรือพระองค์หญิงกรุ หรือที่เราเรียกกันว่าเจ้าครอกวัดโพ ท่านได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยนั้น แต่ก่อนเริ่มแรกเดิมทีก็ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารเป็นเริ่มแรก พอเริ่มต้นการบูรณะวิหารแล้ว ท่านก็ได้สิ้นพระชน ต่อจากนั้นพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนเดชอดิศรท่านก็ได้เป็นแม่งานซ่อมต่อ โดยการซ่อมพระอุโบสถและก็วางแผนผังวัดใหม่ทั้งหมด จึงเห็นปัจจุบันนี้ แล้วรัชกาลที่3ท่านก็ได้รับวัดทองธรรมชาติแห่งนี้ ไว้เป็นพระอารามหลวง ในสมัยเดิมเริ่มแรกเดิมที วัดทองมีสองวัดคู่กันก็คือวัดทองล่างกับวัดทองบน ซึ่งอาศัยน้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก แม่น้ำเจ้าพระยามาถึงวัดทองธรรมชาติก่อน ก็ได้ชื่อว่าวัดทองบน แล้วก็ตามลำดับคือวัดทองล่าง ซึ่งชาวบ้านก็เรียกติดปากกันมาตั้งแต่โบราณ พอถึงรัชกาลที่3ท่านก็ได้มาเปลี่ยนชื่อพระอารามแห่งนี้ใหม่ว่า วัดทองธรรมชาติวรวิหาร วัดทองนี้ก็สันนิษฐานว่าในสมัยโบราณมีต้นทองกวาวหรือต้นจาน แต่เริ่มแรกเดิมทีเขาก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าต้นทองธรรมชาติ พวกเราก็สันนิษฐานว่าในสมัยโบราณมีต้นทองกวาวอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะในสมัยนั้น อดีตเจ้าอาวาสสมเด็จพระวรรณรัตน์สมบูรณ์ ซึ่งมาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกเริ่มในแต่สมัยสถาปนาพระอารามหลวงแห่งนี้ ก่อนที่ท่านจะย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ท่านก็บอกว่าวัดนี้เป็นวัดป่า ก็สันนิษฐานว่ามีต้นทองกวาวเป็นจำนวนมาก ก็ได้ชื่อว่าวัดทองธรรมชาติตามชื่อต้นไม้นั้นด้วย และอันหนึ่ง ในอดีตเจ้าอาวาสหลายๆท่านก็ได้รับพระราชทานยศเป็นพระวิปัสสนาจารย์หลายท่าน อย่างหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาโกศลเถระกลัด ท่านก็เป็นพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนา ซึ่งมีพัดประจำตำแหน่งเป็นพัดงาสาร รูปที่สองก็คือหลวงพ่อพระมงคลทิพยมุนี ท่านก็เป็นพระวิปัสสนาธุระ ซึ่งมีพัดงาสารเป็นพัดประจำตำแหน่งอีกด้วย ก็สันนิษฐานให้เห็นว่าวัดนี้เป็นวัดที่เน้นวิปัสสนากรรมฐานมาตั้งแต่สมัยเริ่มต้น สิ่งสำคัญในพระอาราม ก็มีด้วยกันหลายอย่างด้วยกันก็คือ อาทิเช่น พระอุโบสถแห่งนี้ พระอุโบสถแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นพระอุโบสถที่สวยงาม ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่สมควรอนุรักษ์แห่งหนึ่งในประเทศไทย และมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงามถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกหรือเพชรน้ำหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เขียนด้วยภาพพุทธประวัติทั้งนั้นตลอดเรื่อง
วัดทองธรรมชาติ แต่เดิมนั้นมีชื่อสั้นๆว่าวัดทอง เนื่องจากบริเวณใกล้เคียงมีวัดทองนพคุณตั้งอยู่ เพื่อความไม่สับสน ชาวบ้านแถบนั้นจึงเรียกวัดทองธรรมชาติว่า วัดทองบน คู่กับวัดทองล่าง ซึ่งก็คือวัดทองนพคุณ สันนิษฐานกันว่าวัดทองธรรมชาติ อาจจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะมีประวัติว่าในครั้งรัชกาลที่ 1 วัดนี้มีสภาพทรุดโทรมมาก มีอุโบสถและวิหาร สร้างด้วยไม้ทาสีขาว ฐานก่ออิฐฉาบปูน และมีกุฏิไม้ขนาด 3 ห้องอีกหนึ่งหลัง สันนิษฐานว่าเป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาค่ะ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ประมาณปีพุทธศักราช 2330 พระองค์หญิงกุ ต่อมาคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนรินทรเทวี ซึ่งคนทั้งหลายขนานนามว่าเจ้าคลอกวัดโพ พระขนิษฐาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมด้วยกรมหมื่นนรินทรพิทักษ์ พระภัสดา ทรงมีศรัทธาบูรณปฏิสังขรณ์และสร้างอุโบสถ วิหาร เสนาสนะ วัดทองบนขึ้นมาใหม่ทั้งวัดค่ะ
ก็จะกล่าวถึงพระประธานในพระอุโบสถวัดทองธรรมชาติวรวิหารแห่งนี้ พระประธานก่อด้วยอิฐถือปูน ปางมารวิชัย หลวงพ่อพระประธานองค์นี้ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจาก รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาตั้งชื่อให้ว่าหลวงพ่อพุทธชินชาติมาสธรรมคุณ ซึ่งเป็นพระประธานคู่กับวัดทองธรรมชาติตั้งแต่เดิม
สิ่งสำคัญอันดับแรกที่เราจะพาไปก็คือพระอุโบสถ พระอุโบสถวัดทองธรรมชาติ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดกลาง ทรงโรงหรือทรงวิลันดา หลังคาลด3ชั้น2ตอน มีพาลัยคุมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าบันเป็นไม้แกะสลักประดับกระจกลายเทพพนม มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ พระอุโบสถล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว ภายในกำแพงแก้วทั้งสี่มุม มีเจดีย์ขนาดย่อมตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมละองค์ ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัย พระประธานองค์นี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระนามว่า พระพุทธชินชาติ มาสธรรมคุณ ในปีพุทธศักราช 2530 ค่ะ
อาตมาจะขอยกตัวอย่างภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถแห่งนี้ อย่างเช่นภาพเบื้องหน้าพระประธาน เป็นภาพ พระพุทธเจ้าทรงชนะมารหรือปราบมาร แต่เขาเรียกว่าเป็นภาพ 12 ภาษา ภาพ 12 ภาษาก็คือภาพที่มีหลายชนชาติอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นจีน เป็นไทย เป็นฝรั่งรวมๆกัน ถือว่าเป็นภาพ 12 ภาษา ในพระอุโบสถแห่งนี้ก็ยังมีจิตรกรรมหลายๆส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างหลังพระประธาน หลังพระประธานเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งแสดงให้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นภาพ เกี่ยวกับพระราชวังของพระองค์หญิงกุหรือเจ้าคอกวัดโพ หรือเขาเรียกกันว่า วังบูรพาในขณะนั้น ซึ่งสร้างด้วยเรือนไม้ แต่ยังหาหลักฐานไม่ชัด เพราะว่าพระองค์หญิงกรุท่านก็ได้บูรณะวัดนี้ สันนิษฐานว่าอาจจะ วาดเป็นอนุสรณ์ก็ได้ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังนี้ก็มีเอกลักษณ์หลายๆอย่างด้วยกัน ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเหมือน จิตรกรรมฝาผนังภาพพุทธประวัติทั่วๆไป จะละเอียดกว่าจิตรกรรมฝาผนังที่อื่นพอสมควร แต่ละบานแต่ละ ฝั่งก็จะมีภาพพุทธประวัติหลายๆภาพ ที่รวมกันอยู่ หรือที่จิตรกรเขาเรียกว่าภาพ Bird's Eye View ก็คือมองจากข้างบนเหมือน นกส่องดู ก็จะเห็นความงดงามของภาพจิตรกรรมฝาผนังนั้นๆ เป็นจิตรกรรมที่ เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติได้สวยงามพอสมควร อย่างญาติโยมก็ได้เห็นว่าเช่นก้อนหินต้นไม้หรือเรือนต่างๆ เป็นเอกลักษณ์ เป็นเรือนไทยผสมลายจีน แล้วก็เป็นภูเขาก็จะเป็นภูเขาออกจีน ก็เป็นจิตรกรรมถือว่าเป็นชิ้นเอกของกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งได้อนุรักษ์ไว้
และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญภายในพระอุโบสถก็คือ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นฝีมือช่างสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีลักษณะเป็นไปตามแบบแผนและระเบียบที่นิยมกันทั่วไปในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นภาพพุทธประวัติไตรภูมิ เทพชุมนุม ฤาษี และวิทยาธร เขียนด้วยสีฝุ่น รองพื้นด้วยดินสอพอง ลักษณะโครงสีโดยรวมเป็นสีแดง มีการใช้คู่สีเขียวกับสีแดงหลายแห่ง เทคนิคการเขียนภาพเป็นแบบศิลปะตกแต่ง โดยเขียนภูเขาแบบจีนก็คือ เขียนให้ม้วนเป็นคลื่น ระบายด้วยสีอ่อน แล้วแต่งตามขอบสันเหลี่ยมด้วยสีดำ ส่วนการเขียนรูปแบบสถาปัตยกรรมและลีลาของบุคคล มีรูปแบบเช่นเดียวกับภาพจิตรกรรมไทยทั่วไปค่ะ
ในพระวิหารแห่งนี้ก็จะประดิษฐานหลวงพ่อ10 ทัศทำไมได้ชื่อว่า10 ทัศก็เพราะว่าท่านมี10 องค์ด้วยกันซึ่งมีพระประธาน1 องค์แล้วก็ลดหลั่นกันมา3 ชั้นชั้นละ3 องค์รวมกันเป็น10 องค์ด้วยกัน ส่วนวิหารหลังนี้ก็สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาก่อนที่จะสร้างวัด เพราะว่า ในการที่ฐานพระประธานทั้งหมดอย่างอยุธยาตอนปลายซึ่งมีฐานเดียวฐานสุกชีอันเดียวแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ด้วยกัน10 องค์ ก็ชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าหลวงพ่อ10 ทัศ และในวิหารหลังนี้ก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งสวยและควรอนุรักษ์ก็คือภาพ ใบเทศราชวัตรใบเทศที่เขาเรียกกันเป็นภาพจิตรกรรมที่เป็นทองแล้วก็เขียนด้วยลายพันธุ์พฤกษาต่างๆ แต่ก่อนเนี่ย พระอุโบสถและพระวิหารหลังนี้ สร้างจากไม้ พอชำรุดทรุดโทรมแล้วท่านก็มาก่ออิฐถือปูนขึ้นมาใหม่ พระประธานก็เป็นพระประธานองค์เดิมตั้งแต่อยู่วัด ถ้าสันนิษฐานจริงๆกรมศิลปากรเคยเล่าว่า ทั้งในวิหารและในพระอุโบสถแห่งนี้พระประธานอาจข้างในเนี่ย อาจจะเป็นศิลาเขาเรียกว่าหินทรายขาวก็ได้ ซึ่งหินทรายขาวในสมัยนั้นเป็นที่นิยมในการนำมา แกะสลักพระพุทธรูป พอ หินทรายขาวก็ลงรักปิดทองทับ แต่ในขณะนี้เราก็คิดว่าเป็น พระพุทธรูปปูนปั้น
ภาพจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ที่เห็นในปัจจุบันได้ผ่านการอนุรักษ์มาแล้วหลายครั้ง เพราะจิตรกรรมส่วนใหญ่อยู่ในสภาพชำรุดลบเลือนไปตามกาลเวลา จำเป็นต้องอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพดี เพื่อธำรงไว้ซึ่งคุณค่าของจิตรกรรมไทยโบราณค่ะ
จิตรกรรมฝาผนังเนี่ยก็ชำรุด ก็คือด้วยที่น้ำชื้น และทำให้ภาพเขียนเนี่ยลบเลือนมาก็ได้ประมาณแค่ไม่มากก็คือ ประมาณไม่ถึงเมตรในสมัยนั้น ในปีนั้นในหลวงท่านเสด็จที่วัดนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมกับในหลวงองค์ปัจจุบันเสด็จพระราชดำเนินทอด ถวายผ้าพระกฐินที่วัดนี้ท่านก็เห็นว่า ภาพแล้วก็พระอุโบสถชำรุดทรุดโทรมท่านก็เลยบูรณะปฏิสังขรณ์ โดยการทอดกฐินในสมัยนั้น กรอบรูปที่อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ก็คือภาพเขียนสี ภาพเขียนสีพูดเรื่องราวพุทธประวัติเหมือนกัน ภาพเขียนสีนี้ได้ชื่อว่าเป็นของหลวงเพราะสมัยนั้นเป็นภาพที่หายากพอสมควร จะขายชาวบ้านที่ทำจะขายให้หลวงเท่านั้น เป็นภาพที่เขียนกลับทางก็คือเป็นกระจกใสแต่เขียนกลับทางกัน ก็คือเราจะเขียนภาพด้านหลังเพื่อจะให้ภาพเป็นภาพปกติด้านหน้าเขียนกลับทาง แต่ถือว่าเป็นภาพจิตรกรรมที่อยู่ในกรอบที่ถือว่ายังสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีอะไรชำรุดเลย
ออกจากพระอุโบสถมากันที่พระวิหาร เป็นศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น ฐานอาคารอ่อนโค้ง เป็นฐานสิงห์และฐานบัว เครื่องบนเป็นลักษณะสถาปัตยกรรมแบบจีนก็คือ ไม่มีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ เป็นคตินิยมอย่างจีน ซึ่งแพร่หลายในสมัยรัชกาลที่ 3 หน้าบานประตูประดับด้วยปูนปั้นลวดลายดอกพุดตานใบเทศ และลายนกเครือเถา เพดานทั้งด้านในและด้านนอกทาด้วยสีแดง หน้าบานประตูและหน้าต่างเป็นลายรดน้ำรูปต้นมักกะลีผล ส่วนหลังบานประตูหน้าต่างเป็นภาพเขียนลายสิงห์ค่ะ พระพุทธรูปประจำพระวิหาร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัย มีจำนวน 10 องค์ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นประธาน 1 องค์ ตั้งอยู่บนฐานชุกชี ประดิษฐานร่วมกับพระพุทธรูปองค์เล็ก ตั้งลดหลั่นลงมาอีก 3 แถว มีลักษณะเหมือนกันทุกองค์ เรียกกันว่าหลวงพ่อ10ทัศ เพราะว่ามี 10 องค์ และมีลักษณะเหมือนกันทุกองค์ค่ะ
ธรรมาสน์ที่เราเห็นอยู่คู่ศาลาการประเรียนวัดทองธรรมชาตินั้น สันนิษฐานว่าเดิมเป็นพระที่นั่งโสกันของเจ้าฟ้าวรชุนหิต ซึ่งเป็นพระบรมโอรสาในรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ท่านถึงแก่สวรรคตก็เลยถวายเป็นสังเค็ดให้แก่หลวงพ่อพระมงคลทิพยมุนี อาอุทิศถวายเป็นธรรมาสน์พร้อมฉัตรตาด5ชั้น พร้อมทั้งเครื่องบูชา ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้แสดงพระธรรมเทศนาจนถึงทุกวันนี้ และในศาลาการประเรียนวัดทองธรรมชาติแห่งนี้ ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงดงามอยู่อีก 13 ภาพด้วยกัน คือเป็นภาพพระเวสสันดรชาดก ซึ่งอยู่คอ2ของศาลาการประเรียนแห่งนี้ ก็ ยังไม่ได้รับการอนุรักษ์หรือรักษาไว้ ยังเป็นภาพเดิมๆตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้ ในการฝากข้อคิดข้อธรรมก่อนจากกัน ก็สังคมไทยทุกวันนี้ ขาดความสมัครสมานสามัคคี พวกเราก็ให้อยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคี ด้วยกันและประพฤติปฏิบัติตามหลักศีลเป็นปกติคือศีลห้า และก็ปฏิบัติตามโอวาทปฏิโมกข์ก็คือเว้นจาก ประพฤติชั่วทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้ผ่องใส เป็นข้อปฏิบัติให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติกัน เจริญพร
ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ถือได้ว่าเป็นมรดกวัฒนธรรมของชาติ ที่บรรพชนได้สร้างสรรค์ไว้ตามพระอารามต่างๆ นับเป็นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญของช่างไทย ซึ่งถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งมายาวนานจนเกิดเป็นสกุลช่างฝีมือต่างๆ ซึ่งยังคงสร้างสรรค์ สืบสานต่อยอดงานช่างอันทรงคุณค่ามาจนถึงปัจจุบัน และเรื่องราวในภาพจิตรกรรมฝาผนัง ยังสะท้อนให้เห็นถึงความคิด ความเป็นอยู่ ประเพณี สภาพสังคมวัฒนธรรม ตลอดจนสภาพแวดล้อมของชุมชนและท้องถิ่นในอดีตอีกด้วยค่ะ น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายคำถามนี้น่าสนใจมาก ไม่เชื่อว่าจะเป็นคำถามที่ เด็ก วัยรุ่นตั้งคำถามนั่นก็คือ รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวอย่างเป็นอย่างไรต่างกันไหม คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็รักตัวเองทั้งนั้นแล้วก็เห็นแก่ตัวทั้งนั้นเลย แล้วมันจะต่างกันยังไง มาคิดนะว่าคนที่รักตัวเอง ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะรักคนอื่นด้วย เช่นคุณพ่อคุณแม่ รักลูกของตัวเอง นะ รักตัวเองเขาก็จะดูแลรักษาคุ้มครองรักบ้านตัวเองรักรถของตัวเองรักเงินทองของตัวเองก็มีไว้เพื่อ เก็บเอาไว้เพื่อที่จะให้ลูกให้หลาน ให้ญาติพี่น้องนะเจ้าวาดรักวัดของตัวเอง นะรักตัวเองเนี่ยหมายถึงว่ารักทรัพย์สินสมบัติของตัวเองหรือรักสุขภาพของตัวเองตาหูจมูกลิ้นกายใจเสื้อผ้าตัวเองอันนี้เป็นการรักตัวเองทั้งสิ้นไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวแต่คนที่เห็นแก่ตัวเนี่ย คือคนที่ไม่รักตัวเองต่างหากเล่า หมายความว่า อะไรก็ไม่สนใจทั้งสิ้นเล็บก็ไม่ตัดไม่แปลง ไม่ แบ่งปันไม่สนใจอันนี้เรียกว่า ทิ้งตัวเองแล้วก็ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้ำจิตน้ำใจที่จะมีต่อคนอื่น ก็ไม่ได้ทำอันนี้แหละถือว่าเขาไม่ได้รักตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวเป็นคนขาดน้ำใจ อันนี้อันตรายที่สุดขอเจริญพร
ความรักเป็นธรรมชาติที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ เมื่อรักแม้ชีวิตก็สละได้ แต่เหตุใดคราหมดรัก มนุษย์จึงทำร้ายกันได้อย่างโหดร้ายทารุณยิ่งกว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ จากหนังสือธรรมะนะคะ เหลือเพียงรักนะคะที่เขียนโดยท่านเจ้าคุณปิยะโสพลแห่ง wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ เพราะการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงค่ะ
ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านหลังบานหน้าต่างก็ยังภาพสิงห์กบส่วนบานแผลที่อยู่ด้านข้างก็จะเป็นภาพสิงห์ต่างๆจะมีทุกช่อง